เพราะแม่สอนไว้ โดยดรเจิมศักดิ์ปิ่นทอง สิทธิที่จะป่วย หรือตายอย่างสงบ
แม่เป็นโรคเบาหวานตั้งแต่อายุได้สี่สิบปีเศษ แม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างดี สม่ำเสมอจนหมอทุกคนที่แม่ไปพบ ออกปากชม ผมพาแม่ไปรักษาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนที่คุณหมอจากโรงพยาบาลรามาย้ายมาเปิดใหม่ เมื่อแม่ไม่สบายใจที่จะรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน เพราะรู้สึกอึดอัดจากระบบแพทย์พาณิชย์ จึงได้ย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช กับแพทย์ที่คุณหมอประเวศวสี กรุณาแนะนำให้ การย้ายโรงพยาบาลทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ประวัติคนไข้ที่หมอจดในแฟ้ม ที่เรียกว่าเวชระเบียนนั้นสำคัญ เพราะเป็นการบอกประวัติการรักษา ประวัติอาการ ผลการตรวจสอบต่างๆ กว่าจะได้สำเนาจากโรงพยาบาลหนึ่งไปใช้อีกโรงพยาบาลหนึ่ง ช่างยากเย็นแสนเข็ญ โดยเฉพาะสำเนาประวัติจากโรงพยาบาลเอกชน ทั้งๆที่ประวัติการรักษาของแม่ก็ควรจะเป็นสิทธิ์ของแม่ ที่จะไปเก็บไว้หรือเปลี่ยนตัวแพทย์ผู้รักษาได้ ธรรมเนียมวิธีคิดของโรงพยาบาลและแพทย์ยังหวงแหนประวัติคนไข้ เหมือนเป็นสิทธิของโรงพยาบาลที่จะเก็บความลับคนไข้ แม้ตัวคนไข้ก็ไม่มีสิทธิ์เก็บรักษาประวัติตนเอง ธรรมเนียมวิธีคิดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อาจวิเคราะห์ได้ในสองมุมมอง คือถ้าประวัติคนไข้อยู่ในมือของหมอของโรงพยาบาล คนไข้จะโยกย้ายไปรักษากับหมอโรงพยาบาลอื่นลำบากขึ้น เพราะต้นทุนการโยกย้ายของคนไข้จะสูงมากกว่ากรณีคนไข้เก็บเวชระเบียนเอง แต่หากมองอีกมุมหนึ่ง โรงพยาบาลและหมออาจจะเกรงว่าคนไข้จะไม่เก็บรักษาประวัติไว้ หรือทำสูญหาย ดูแลรักษาลำบากจึงขอเก็บไว้ในโรงพยาบาล คำถามที่ตามมาก็คือ หากเก็บเวชระเบียนไว้ที่โรงพยาบาล แต่ยังถือว่าคนไข้เป็นเจ้าของ คนไข้สามารถขอสำเนาได้ง่าย และโรงพยาบาลสำเนาให้โดยไม่ชักช้าจะได้ไหม เมื่อแม่อายุ เจ็ดสิบห้า ปี สุขภาพยังแข็งแรง สายตายังดี ไม่ต้องใส่แว่น แม่เป็นคนขยัน ชอบเดินออกจากบ้านไปหาญาติ ไปซื้อของในตลาดวิเศษด้วยตัวเอง แต่แล้ววันที่ไม่ได้คาดหมายก็มาถึง เมื่อแม่เดินออกจากบ้านไปสั่งซื้อขนมให้ลูกๆ แม่สะดุดก้อนหินหกล้ม ที่แรกเข้าใจว่าฟกช้ำ เบ้าตาเขียว แต่หนึ่งเดือนผ่านไป แม่มีอาการทางสมอง ที่เห็นภาพคนเปลี่ยนไปชั่วคราว แล้วกลับปกติ เมื่อนำแม่มาตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ และ เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าเลือดคลั่งอยู่ในสมองด้านซ้าย บริเวณระหว่างกะโหลกศีรษะกับเนื้อสมอง คุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดเจาะเอาเลือดออก เมื่อได้ตรวจสอบความเห็นจากหมอคนอื่นๆแล้ว เห็นว่าเป็นเรื่องไม่ยาก ควรทำการผ่าตัด แต่แม่ไม่เห็นด้วย ส่วนลูกๆก็ละเลยความเห็นของแม่ เพราะคิดว่าคนป่วยก็กลัวเจ็บ และไม่มีความรู้เท่าคำแนะนำของแพทย์ ในที่สุดก็ได้ดำเนินการตามคำแนะนำของหมอ ผ่าตัดเสร็จกลับบ้านได้เพียงเก้าวัน แม่ก็มีอาการคล้ายครั้งแรก พบว่าเลือดออกในสมองบริเวณเดิม จึงผ่าตัดเปิดกะโหลกออกเพื่อระบายเลือด แล้วพยายามจี้เส้นเลือดที่คิดว่าเป็นตัวการ แต่หลังจากผ่าตัดครั้งที่สองได้สองถึงสามวัน แม่มีอาการอีกครั้ง ครั้งนี้หนักมากกว่าเดิม คือพูดไม่ได้ มือขวา แขนขวา ขยับยกไม่ได้ กลืนอาหารก็ไม่ได้ จึงเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองอีกครั้ง พบว่าเลือดยังออกในจุดเดิมแล้วก็มากขึ้น เมื่อพิจารณาทบทวนย้อนหลัง พบว่าอาการของแม่ทรุดลงจากผ่าตัดครั้งแรกมาก คำถามเกิดขึ้นในสมองของลูกๆทันทีว่า ควรใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ฝืนธรรมชาติหรือไม่ เพราะหากย้อนเวลาได้ จะตัดสินใจให้ผ่าตัดในครั้งแรกหรือไม่ แต่เมื่อปัญหาเฉพาะหน้ามาถึง อาการของแม่น่าเป็นห่วง เพราะนอกจากร่างกายทางด้านขวาจะใช้งานไม่ได้แล้ว ยังกลืนอาหารไม่ได้ ต้องให้อาหารทางสายยาง พูดก็ไม่ได้ แววตาของแม่ยังดี ยังมองลูกๆอย่างขอให้เห็นใจ แต่ผมก็แปลความไม่ได้ ว่าให้เห็นใจนั้นคือให้ทำอะไร ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ผ่าตัดได้สองครั้งในหนึ่งเดือน จะผ่าอีกสักครั้งไม่ได้หรือ อาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้ เพราะเมื่อฟังความเห็นของหมอแล้ว การผ่าตัดดูเป็นเรื่องปกติควรทำ ทำแล้วอาจดีขึ้น คงดีกว่าปล่อยแม่ไว้ในสภาพเช่นนี้ ผมคิดในใจ เมื่อปรึกษาพี่สาวทั้งสองคนแล้ว ก็เห็นว่าสู้ต่อ สู้ด้วยเทคโนโลยีและความสามารถทางการแพทย์ให้ถึงที่สุด เคยผ่าแล้วจะผ่าอีกสักครั้งก็น่าลองดู หมอเข็นรถแม่เข้าห้องผ่าตัด ผมกับพี่มองตามจนกระทั่งประตูห้องผ่าตัดปิดลง น่าสังเกตว่าการผ่าตัดครั้งนี้โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ เปลี่ยนทีมแพทย์ใหม่ทั้งชุด ทำไม เหมือนปาฏิหาริย์ หลังผ่าตัดเอาเลือดที่คลั่งในสมองออก มือและเท้าข้างขวากลับขยับใช้งานได้ กลืนอาหารได้ พูดได้ แม่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนานเกือบเดือน จึงกลับบ้าน เราได้แม่กลับคืนมาแล้ว แม้ร่างกายแม่จะอ่อนแอลงกว่าเดิม ที่เคยเดินเก่งเดินแข็ง กลับต้องคอยพยุง ใช้ไม้เท้าค้ำยัน และเมื่อตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองอีกครั้ง ก็พบว่ามีเลือดออกบริเวณเดิมอยู่บ้าง ขนาดเท่าๆกับครั้งแรก แต่ครั้งนี้ไม่มีใครปรารภว่าจะผ่าตัดเอาเลือดออกอีก เพราะแม่ไม่มีอาการผิดปกติอะไร คำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดก็คือว่า หากครั้งแรกลูกเชื่อแม่ ตามใจแม่เห็นว่าไม่ควรผ่าตัด ร่างกายแม่จะดีขึ้นหรือแย่ลงกว่านี้ การใช้เทคโนโลยีการแพทย์ช่วยผู้ป่วย แค่ไหนคือความพอดี เพราะหากหยุดการผ่าตัด หลังการผ่าตัดครั้งที่สอง โดยไม่ผ่าตัดครั้งที่สาม จะเกิดอะไรขึ้น คนจนในสังคมไทยอาจจะสบายกว่า ทั้งนี้เพราะคนจนไม่มีทางเลือก จึงไม่ต้องผ่า ไม่ต้องตัด แล้วก็ไม่ต้องตัดสินใจ หากผู้ป่วยอายุมาก แต่ยังพูดรู้เรื่อง ใครควรเป็นผู้ตัดสินใจว่า รักษาแค่ไหน และก็รักษาอย่างไร ผมหันมาสนใจประเด็นสิทธิของผู้ป่วยที่จะตายอย่างสงบ หรือจะต้องใช้เทคโนโลยีช่วยให้ถึงที่สุด ใช้เทคโนโลยีแค่ไหนจึงจะพอดี
การตายอย่างสงบ
ผมมีโอกาสได้บันทึกเทปรายการขอคิดด้วยคน
ไปอย่างสงบนี่ใน
ตอนสิทธิที่จะตายอย่างสงบ
ในความหมายของทางศาสนาคือตายอย่างไม่หลง
หรือฟื้นไม่ได้ตายก็ไม่ลง
ตายอย่างมีสติ ในทางศาสนา
ได้เชิญทั้งแพทย์
มีความเชื่อถือว่าชีวิตนั้นเป็นของประทานจากพระเจ้า
นักกฎหมาย นักมนุษยวิทยา นักจริยศาสตร์
พระเจ้ามอบชีวิตให้กับเรา
ทั้งพุทธศาสนา
ซึ่งเราจะต้องพัฒนาชีวิตนั้น
คริสตศาสนามาร่วมรายการ
วันหนึ่ง ก็จะต้องจากโลกนี้ไปคือตาย
ผมถามคำถามหนึ่ง
ปัจจุบันเทคโนโลยี
ซึ่งเป็นปัญหาที่เคยได้พบเห็นกันอยู่ว่า
มันสามารถกู้ให้ค คนตายช้าลงได้
หากคนป่วยมีโอกาสฟื้นไม่ได้
ทีนี้ปัญหาเรื่องการตายอย่างสงบจึงเกิดขึ้น
ตายก็ไม่ลง
ในปัจจุบัน
เวลากินอาหารไม่ได้
วิทยาศาสตร์เข้าไปรบกวน
ก็ให้อาหารผ่านทางสายยาง
กระบวนการทาง
ผ่านจมูก
ผู้ป่วยไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองที่จะบอกถึงเพราะเขาไม่มีสติ
หรือเจาะตรงกระเพาะอาหาร เวลาหายใจไม่ได้ ก็เจาะคอสิ ใส่ท่อเครื่องหายใจ
ทีนี้ ก็จะถามว่าคนอื่นที่มีส่วนเป็น
เวลาขับถ่ายไม่ได้
ตอนระหว่าง
ก็ใส่ท่อสายยาง สวนเอาออกมา เราควรจะทำอย่างนี้หรือควรจะปล่อยให้สิ้นไปตามธรรมชาติ
คนพิการ ไปใส่
ผมถามคำถามนี้ด้วยความรู้สึกของตนเองในขณะนั้นว่า
อันนี้เห็น
คำตอบน่าจะชัดอยู่แล้วว่า
ถูก
ถ้าฟื้นไม่ได้ตายไม่ลง เพราะเราใส่เครื่องพยุงไว้ ก็ควรจะยุติเครื่องช่วย ยุติการฝืนธรรมชาตินั้นเสีย แต่แล้วผมก็เกิดความไม่แน่ใจในข้อสรุปดังกล่าว เมื่อได้เรียนรู้จากการป่วยครั้งสุดท้ายในชีวิตของแม่
มันแน่นๆตรงนี้นะลูก
ผมนึกถึงคุณหมอสันหัตถีรัตน์ทันที เพราะบริเวณที่แม่คลำคือบริเวณหัวใจ ผมเพิ่งสัมภาษณ์อาจารย์หมอสันในรายการเจ็บหัวใจ และยอโย่ง ก็เพิ่งเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ จึงรีบโทรไปรบกวนอาจารย์หมอสันถึงบ้าน
ค
อาจารย์หมอสัน ถามหลายอย่าง และถามว่าแม่อยากไปโรงพยาบาลสักหน่อยไหม
ครอบครัว
แม่สันหน้าปฏิเสธไม่อยากไป อาจารย์หมอสันก็หัวเราะ แล้วบอกว่า คนสูงอายุมักไม่ชอบไปโรงพยาบาลชอบอยู่บ้าน จึงสั่งยาขับปัสสาวะให้ และกรุณาสั่งให้รบกวนได้อีกเมื่อมีปัญหา
แรงแล้วก็
เวลาผ่านไปสองชั่วโมง
อยู่เนี่ย
ห้าทุ่มตรง พี่สาวโทรมาตามผมอีก
การ
ว่าแม่บ่นแน่นหน้าอกอีก ครั้งนี้อาจารย์หมอสันแนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลรามาธิบดีทันที แม่ยินยอมเดินขึ้นรถ ไปด้วยความเต็มใจ แพทย์เวรห้องฉุกเฉินดูอาการแล้วไม่แน่ใจนัก แม่มีอาการน้ำท่วมปอดหรือไม่ จึงเจาะเลือดตรวจ แล้วให้พักที่โรงพยาบาลรอดูอาการหนึ่งคืน เมื่อพบว่าน้ำท่วมปอดจริง อาการโรคหัวใจก็เกิดขึ้นตามมา อาจารย์หมอคันชิตลิขิตธนสมบัติ กรุณารับเป็นเจ้าของไข้ช่วยดูแลแม่อย่างดีเยี่ยม อีกสองสามวันอาการทางสมองที่เข้าใจว่าเกิดจากเส้นเลือดตีบก็ตามมา แม่พูดไม่ชัดกระทันหัน แม่พยายามพูด แต่ลูกๆก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แม่เริ่มกลืนอาหารได้ลำบากขึ้น บางครั้งมีอาการสำลักน้ำและอาหาร แม่จึงไม่ค่อยอยากจะกินอาหาร มื้อหนึ่งๆก็กินได้สองสามคำเท่านั้น อาจารย์หมอปรีดาพัวประดิษฐ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองได้ปรึกษากับอาจารย์หมอคันชิต และลูกๆว่า ถ้าหากปล่อยให้เป็นอย่างนี้ร่างกายแม่อาจขาดสารอาหาร และการสำลักอาจมีผลต่อปอดอีกด้วย ทางเลือกหนึ่งก็คือใส่สายยางท่ออาหารทางจมูก หรือเจาะหน้าท้องให้อาหารโดยตรงลงกระเพาะอาหาร สมองของผมปั่นป่วนทันทีที่ได้ยินอย่างนี้ เพราะเคยสรุปได้แล้วว่าไม่ควรฝืนธรรมชาติ กินไม่ได้ก็ใส่ท่อ หายใจไม่ได้ก็เจาะคอใส่ท่อ แต่ครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของจริงที่เกิดกับแม่บังเกิดเกล้า ถ้าไม่ใส่สายยาง ก็จะเกิดผลอย่างที่หมอบอก แต่ถ้าใส่แล้วจะมีโอกาสได้ถอดสายยางหรือไม่ แม่อายุ แปดสิบสอง ปีเศษแล้ว ชีวิตแม่จะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่หนอ เมื่อตอนขึ้นรถมาโรงพยาบาลครั้งนี้ แม่ยังเดินมาขึ้นรถได้ ยังพูดได้ ยังเป็นห่วงเข้าของเครื่องใช้ ใส่สายยางอาหารแล้ว แม่อาจจะแข็งแรงขึ้น ปอดไม่กระทบ หัวใจก็ดีขึ้น เส้นเลือดในสมองก็อาจจะคืนสภาพดีขึ้นก็ได้ แต่ถ้าหากว่าใส่แล้วแม่ไม่ดีขึ้นล่ะ แล้วกลับทรุดลง ต้องใส่สายยางอย่างอื่นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆล่ะ ผมยอมรับตรงๆว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายเลย ผมหันมายึดหลักที่เคยได้ยินจากอาจารย์หมอประเวศวสี อาจารย์หมอสันหัตถีรัตน์ที่ว่าคนป่วยรู้ตัวดีว่าต้องการอะไร ผมจึงพยายามเล่าให้แม่ฟังเพื่อสอบถามความรู้สึก แม่รับรู้เรื่องทั้งหมด แต่พูดตอบฟังไม่เข้าใจ สิ่งที่แม่ทำก็คือพยายามกินอาหารมื้อนั้นให้มากที่สุด พยายามกลืนอาหารเหลวให้ได้ แล้วสะกิดที่มือผม แล้วก็โบกมือเหมือนกับจะไล่ให้ไปบอกหมอว่า อย่าให้อาหารทางสายยางฉันนะ แม่รอดตัวจากการเจ็บตัวใส่สายยางลงกระเพาะอาหาร และก็กินอาหารได้ดีขึ้น ร่างกายแข็งแรงขึ้น ในใจของผมอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า วันหนึ่งจะต้องกลับมาตัดสินใจอย่างนี้อีกหรือไม่ เราจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ ถ้าคิดว่าอายุขนาดนี้ไม่ควรใส่สายยาง แล้วหากแม่อายุ แปดสิบ ปีล่ะ คือน้อยไปจากนี้สองปี แล้วถ้า เจ็ดสิบเก้า ปีล่ะ แล้วถ้าอายุ เจ็ดสิบ ล่ะ อายุ หกสิบ ล่ะ ตรงไหนจึงควร ตรงไหนจึงบอกว่าโอกาสฟื้นตัวมีสูง สามารถถอดสายยางได้ หากจะดูที่สภาพร่างกาย ใครจะบอกเราได้แม่นยำ ใครจะตัดสินใจได้ถูกต้อง เมื่อร่างกายแม่แข็งแรงขึ้น การพูดของแม่เริ่มดีขึ้น แม้จะมีบางคำที่เสียงผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่ก็พอจะสื่อความหมายได้ สิ่งที่แม่รบเร้ามากที่สุดในขณะนั้นก็คือ กลับบ้าน ทุกวันตอนบ่ายเย็นและหัวค่ำ แม่จะรบเร้ากับทุกคนที่มาเยี่ยม ให้พากลับบ้าน เมื่อสุขภาพดี หมอก็เตรียมจะให้กลับ แต่ก็บังเอิญเหลือเกิน ไปตรวจเลือดพบว่า เม็ดเลือดขาวของแม่ลดน้อยลงจากเดิม ที่มีอยู่ เจ็ดถึงแปดพัน ลดลงเหลือ สามพัน เศษ และต่ำสุด สองพันแปดร้อย หน่วยเท่านั้น หมอจึงต้องขอให้รอดูผลของการหยุดยาทิกลิต ที่ใช้เพื่อช่วยกรณีสมองขาดเลือดหรือเส้นเลือดสมองตีบ เพราะเข้าใจว่าแพ้ยาตัวนี้ พี่สาวและผมต้องหลอกล่อแม่ทุกวัน พรุ่งนี้คงกลับได้นะแม่ แต่แม่ก็รบเร้าหนักขึ้นทุกวัน สี่ห้าวันผ่านไป ผลเลือดที่ตรวจเช็คเม็ดเลือดขาวดีขึ้นอย่างเชื่องช้า แม่กลับกระสับกระส่ายไม่ยอมนอน อยากกลับบ้าน จะลงจากเตียงโดยพยายามสอดขาลงที่กั้นข้างเตียงตลอดเวลา อาจารย์หมอคันชิตและอาจารย์หมอสันดูอาการและพบว่า หัวใจแม่อ่อนลง สภาพร่างกายทรุดลงอย่างรวดเร็ว เพราะอดนอนสองคืน โดยปรึกษาและให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาว่า สภาพร่างกายทรุดลง คงจะรักษาแบบโลดโผนอย่างผ่าตัดหรือเปลี่ยนยาเพิ่มยาไม่ได้ จะต้องประคับประคองให้ร่างกายปรับตัวเอง จึงเกิดคำถามอีกว่า หากต้องใส่ท่ออาหาร ใส่ท่อหายใจ จะว่าอย่างไร คำถามเก่า ปัญหาเก่ากลับมาอีก แม้จะเตรียมใจไว้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะกลับมาอย่างรวดเร็ว พี่สาวคนโตดูจะมีความโน้มเอียงไปในทางใช้เทคโนโลยีให้เต็มที่ พี่สาวคนที่สองดูลังเล แต่ถ้าเดาใจแม่ได้ คิดว่าแม่คงไม่ยอม บังเอิญผมต้องเดินทางไปทำรายการต่างมองต่างมุม เรื่องรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่จังหวัดราชบุรี ผมจึงให้คำตอบกับหมอว่า หากมีกรณีรีบด่วน และหมอคิดว่าใส่ท่อดังกล่าว แล้วจะดีขึ้นได้ก็ใส่ แต่ถ้าคิดว่าไม่ดีขึ้นก็อย่าใส่นะ คำตอบของผมพิจารณาอย่างเผินๆก็ดูจะดี แต่ถ้าพิจารณาดูรายละเอียดแล้ว ก็เท่ากับโยนการตัดสินใจให้อาจารย์หมอคันชิต เพราะแน่นอนหากคิดว่าใส่แล้วจะดีขึ้นก็ต้องใส่อยู่แล้ว แต่ปัญหาคือ หากอยู่ในช่วงของความไม่แน่นอนแล้ว แค่ไหนจึงจะสมควร ซึ่งอาจารย์หมอคันชิตก็กรุณาพวกเรามาก วันที่ผมเดินทางไปราชบุรีนั่นเอง แม่ถูกพาเข้าห้อง ไอ ซี ยู อีกครั้ง รุ่งขึ้นประมาณ สิบโมงเช้า ขณะผมเดินเข้าไปเยี่ยมแม่ในห้อง ไอ ซี ยู พบหมอกำลังปลุกปล้ำใส่เครื่องช่วยหายใจทางปาก และใส่ท่ออาหารทางจมูก ส่วนการขับถ่าย ได้ใส่สายยางสวนไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว หมอได้กรุณาบอกว่าพิจารณาแล้วคงมีโอกาสดีขึ้น หายใจเอง กินอาหารเองได้ จึงใส่สายยางทั้งหลายให้ชั่วคราว แต่ของจริงเมื่อได้เจอกับตัว มันไม่ง่ายเหมือนหลักการที่เคยคิดไว้ ว่าเมื่อฟื้นไม่ได้ ตายไม่ลงก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ผมรำพึงกับตัวเองว่า แค่ไหนหนอคือธรรมชาติ และวันหนึ่งสิ่งนี้คงจะเกิดกับตัวเราเอง บางคนบอกว่าให้เขียนพินัยกรรมชีวิตไว้ ว่าจะไม่ให้ทำอะไร หรือให้รักษาได้แค่ไหนบ้าง แต่ก็คงจะมีปัญหาตามมาอีก คือจะเขียนให้เป็นรูปธรรมได้อย่างไร ถ้าเขียนว่าหากคิดว่าใช้เทคโนโลยีแล้ว สามารถฟื้นคืนสภาพให้ดีได้ ก็ใช้ แต่ถ้าไม่ฟื้นก็ไม่ต้องใช้ คำสั่งดังกล่าวก็มีผลเสมือนไม่ได้สั่งอะไรเลย เพราะทุกคนก็มักจะคิดว่า ความหวังจะมากจะน้อย มันก็คือความหวัง สายๆของวันรุ่งขึ้น ผมเข้าไปเยี่ยมแม่ในห้อง ไอ ซี ยู พอพ้นประตูเข้าไป พบหมอและพยาบาลหลายคนมุงล้อมเตียงแม่ หลายคนวิ่งฉวยเครื่องมือเข็นเครื่องมือไปที่เตียงด้วยความรีบร้อน สีหน้าตื่นตระหนก หัวหน้าพยาบาลห้อง ไอ ซี ยู เหลือบมาเห็นผมกับพี่สาว กำลังเดินพ้นประตูห้องเข้ามา เขารีบตะโกนบอกว่า อาจารย์อย่าเพิ่งเข้ามา ผมและพี่สาวยืนตัวแข็งอยู่กับที่ อาศัยที่ผมเป็นคนตัวสูง จึงมองข้ามเครื่องที่บัง เห็นภาพแม่บนเตียง ผมเห็นหมอคนหนึ่งโดดขึ้นบนเตียง ปั๊มหัวใจ และปอด ด้วยฝ่ามือทั้งสองข้าง ซึ่งขย่มอย่างแรงจนเตียงสั่นขึ้นขึ้นลงลง หมออีกคนบีบลูกยางขนาดใหญ่ให้ลมเข้าปอดทางปาก แล้วก็เห็นอีกคนใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าแรงสูง หมอคนนี้จับแผ่นคล้ายเตารีด วางที่หน้าอกซ้ายและขวาของแม่ แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าอย่างแรง ร่างของแม่สะท้อนขึ้นลงทั้งตัว เหมือนเคยที่เห็นภาพในหนัง หมอทำซ้ำทั้งหมดสองสามครั้ง ผมเอามือข้างซ้ายจับมือพี่สาวคนที่สอง และด้วยความสงสารแม่เป็นที่สุด ผมรำพึงกับพี่ว่า น่าจะปล่อยให้แม่หลับไปดีกว่า มารู้ทีหลัง ว่าพี่สาวที่สูงน้อยกว่าผม มองไม่เห็นภาพที่ผมเห็น แต่เห็นภาพกราฟหัวใจที่ปรากฏในจอ ว่าเกือบจะเป็นเส้นตรง และบางครั้งเป็นเส้นตรงแล้ว จึงไม่เข้าใจที่ผมพูดว่า ปล่อยให้แม่หลับไปดีกว่า นั้นหมายความว่าอะไร แต่พี่ก็เล่าให้ฟังว่าใจของพี่ก็ได้แต่ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมทั้งขอให้พ่อที่ล่วงลับไป สี่สิบสี่ ปีแล้วช่วยด้วย คุณหมอคันชิต อาจารย์หมอสัน เมื่อทราบเรื่องก็รีบขึ้นมาดูอาการ พบว่าหัวใจฟื้นกลับมาเต้นเป็นปกติ และหมอที่อยู่เวรต้องกระตุ้นและปั๊มหัวใจ เพราะหัวใจกำลังเต้นผิดปกติอาจจะหยุดเต้นได้ ซึ่งในสภาวะเช่นนั้นทุกคนถูกสอนมาให้ช่วยชีวิตไว้ก่อน พวกเราจึงปรึกษากันว่าหากเกิดกรณีหัวใจหยุดเต้นอย่างนี้อีก จะปล่อยให้แม่หลับไปตามธรรมชาติ เมื่อพี่สาวกับผมยอมรับสภาพ ว่าแม่กำลังอยู่ในสภาพ ฟื้นไม่ได้ ตายไม่ลง คำถามหนักหน่วงที่ตามมาก็คือ จะให้แม่กลับบ้านตามความปรารถนาของแม่หรือไม่ จะให้แม่มีโอกาสสุดท้ายได้ตายที่บ้านเหมือนกับคนไทยสูงอายุต้องการหรือไม่ หมอแจ้งว่าไม่ขัดข้อง ถ้าหากประสงค์เช่นนั้น ก็จะจัดส่งไปบ้านได้ แต่คิดว่าน่าจะให้โอกาสแม่อีกครั้ง ผมและพี่สาวคนที่สองรีบตกลงตามความเห็นของหมอทันที เพราะแม้หลักการจะแม่นอย่างไร แต่เมื่อพูดถึงโอกาส แม้เห็นแสงลิบหลีก็ต้องลอง ดีกว่าปล่อยโอกาสไป ยิ่งมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่สาวคนโต ที่เพิ่งจะกลับไปอเมริกา หลังจากที่แม่อาการดีขึ้นด้วยแล้ว ยิ่งต้องเดินหน้าใช้เทคโนโลยีที่มีให้เต็มที่ เพราะนอกจากจะให้โอกาสแม่แล้ว พี่สาวคนโตมีความคิดให้สู้ต่อไปอย่างถึงที่สุดแน่นอน เมื่อมีความเห็นต่างในเรื่องนี้ ความเห็นที่จะให้สู้ต่อย่อมชนะเสมอ เพราะส่วนลึกในหัวใจลูกทุกคน ย่อมอยากให้แม่หายป่วยอยู่แล้ว เมื่อแม่ถูกส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู ครั้งสุดท้าย ผมเริ่มกินอาหารมังสวิรัติ งดเว้นการกินเนื้อสัตว์ทุกประเภท เพื่อร่วมทุกขเวทนากับแม่ แต่ในยามนี้ผมและพี่สาวทั้งสองคนต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะนึกได้ทั้งที่โรงพยาบาลที่บ้านและที่อื่นๆ เมื่อสถานการณ์ไม่มั่นคง เราก็หาที่พึ่งทางใจ มีคนแนะนำว่าควรนิมนต์พระไปสวดโพชฌงค์และถวายสังฆทาน ก็รีบดำเนินการทันที การรับรู้ของแม่เริ่มลดน้อยลง แม่ถูกกระตุ้นหัวใจด้วยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าอีก สองสาม ครั้ง เพราะคลื่นหัวใจที่วัดด้วย อี เค จี มีความแปรปรวน แต่เป็นการกระตุ้นอย่างอ่อนๆ เช้าของวันที่เจ็ดกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผมไปเยี่ยมแม่แต่เช้า พยายามคุยกับแม่ แต่แม่ไม่ตอบ เข้าใจว่าแม่ได้ยิน แต่พูดไม่ได้ แขนข้างขวาอ่อนแรง แขนข้างซ้ายขยับได้ ผมขอให้หมอเลื่อนการเจาะคอใส่เครื่องช่วยหายใจ ออกไปอีก สองสาม วัน เพราะเครื่องช่วยหายใจที่ใส่ทางปากก็ยังทำงานได้ โดยยังไม่มีผลอักเสบกับลำคอ เพราะเพิ่งใส่ได้ประมาณ สิบห้า วัน ผมออกจากโรงพยาบาลรามาธิบดี รีบเดินทางขึ้นเครื่องบิน ไปทำรายการต่างมองต่างมุม เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ขณะเครื่องบินถึงท่าอากาศยานขอนแก่น ได้รับทราบ ว่าแม่จากพวกเราไปเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกากับเจ็ดนาที ผมนั่งรถต่อไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมอาจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ ด้วยความคิดทบทวนที่ว้าวุ่นว่า ที่ว่าฟื้นไม่ได้ตายไม่ลง มีสภาพเป็นอย่างไร เราตัดสินใจในขั้นตอนการรักษาถูกหรือไม่ ในที่สุดแม่ก็ไม่ได้ถูกเจาะคอ แต่แม่ก็ถูกใส่สายยางทั้งสายอาหารทางจมูก และเครื่องหายใจทางปาก แม่ต้องการกลับบ้าน ต้องการตายที่บ้าน ถ้าเลือกได้ ถ้าย้อนเวลาได้ เราจะทำอย่างไร เพราะขณะนี้เรารู้แล้วว่าในที่สุด แม่ก็ตายจากเราไป แต่ขณะนั้นเราไม่รู้นี่ การมีทีมแพทย์ที่ดี มีความสามารถทั้งด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และมีความคิดด้านจริยศาสตร์ควบคู่กันหาได้ไม่ง่าย จึงนับเป็นความโชคดีของแม่และของพวกเราที่มีคณะแพทย์อย่างอาจารย์หมอคันชิต ลิขิตธนสมบัติ อาจารย์หมอสันหัตถิรัตน์ อาจารย์หมอปรีดา พัวประดิษฐ์ และคณะพยาบาลของโรงพยาบาลรามาธิบดีอีกหลายคน การดูแลรักษาแม่ การเฝ้าไข้แม่ การที่แม่ต้องจากไป จึงได้ให้ข้อคิดบทเรียนที่ผมและพี่ๆได้เป็นอย่างมาก ผมได้เรียนจากแม่ตั้งแต่ผมเกิด จนแม่ตาย ทั้งจากการอบรมสั่งสอนเป็นแบบอย่างและปฏิบัติจริงให้ดู